สวัสดีค่ะ Piglet and Twins นะคะ วันนี้เราจะมาทายใจกันค่ะ พวกเราสนิทกันมาก
วานิลา
เคยเห็นพิกเล็ตกินวานิลาเหรอ เราไปดูคอนเสิร์ตด้วยกันสามคนเลยนะ
ไม่เลยไม่ได้ไป
เอาเหรอ
สงสารพี่เนยอ่ะ บางทีพี่เนยก็ไม่รู้ว่ามันชื่อเกมอะไรอ่ะ
หนูรู้พี่เนยรู้ เฮ้ย อันนี้ใช่เลย
พี่ลินรู้สึกไงบ้างตอนนี้
พี่ลินมันไม่ตรงสเปคไง
แต่ว่าพี่ลินหล่อนะ
เฮ้ยถูกหมด
พี่แจมพี่เหมียวก็พูดอยู่ โอ้ยคนอื่นจะคิดว่าเราไม่รู้ใจกันไม่ได้
เราผิดไปแล้วมาทายใจกันนะคะ ดูว่าเราจะเออเป็นพี่น้องที่ใจตรงกันขนาดไหน ซึ่งพี่เดชเชื่อว่าเราอะนะน่าจะเกมนี้เราน่าจะได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
พวกเราสนิทกันมาก
แต่จริงๆอย่าพูดไปก่อนเยอะเว้ย เพราะว่าเผื่อบางทีเล่นแล้วอะมันไม่เป็นอย่างนั้น
เออเออเออมา
ต้องทายใจนะว่าอีกสองคนจะตอบเหมือนเราไหม
โอเค
ครับอันแรกหมวดผลไม้ครับสามสองหนึ่ง
ฝรั่งฝรั่งฝรั่ง อ้าวไม่ฝรั่งเหรอ
สตรอเบอรี่ดีวะ
แตงโมดิ
อ้าว
สตรอเบอรี่อ่ะทุกคนชอบ
จะตอบสตรอเบอรี่แต่ว่ามันแพงไงสตรอเบอรี่แพง
ไม่เกี่ยวไม่ได้ต้องซื้อ
ไม่ พวกเราชอบสตรอเบอรี่ญี่ปุ่นน่ะแล้วมันแพงเกินไปอาจจะต้องสั่งแตงโม
เขาไม่ได้บอกว่าให้กิน
เปล่าก็แค่คิดเอง
ข้อต่อไปค่ะ
ต่อไปสีครับ
อ่ะมา อันที่ง่าย
มา
จับมือ
สามสองหนึ่ง
ชมพูชมพู
คุณเก่งวะ
เพราะว่าเหมือนแบบเวลาพวกเราแบบทำอะไรหรือว่าแต่งตัวหรืออะไรที่เราอยากจะให้มันเข้ากันหรือเป็นธีมอะไรเงี้ยพวกเราจะเลือกสีชมพูก่อนเลย
เราชอบสีชมพู
ชมพู
อาหาร
โอ้ย
สามสองหนึ่ง
พิซซ่าพิซซ่า
พิซซ่าสิ
พิซซ่าพิกเล็ต
ใช่พิซซ่าก็เพราะว่าพี่อะ
พิกเล็ตตอบข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่นั่นมันหนูคนเดียว ก็ใช่ไงเพราะหนูกำลังคิดว่า อ๋อ สงสัยพอหนูพูด
พี่น่าจะต้องนึกถึงหนูคนเดียว
ไม่พิซซ่ามันคือเวลาเราสั่งกันมาแล้วเรากินด้วยกัน
ด้วยกัน
อยู่ในบ้านอะพิซซ่าปาร์ตี้พิซซ่า
เออผิดวะ
โอเคครับหมวดต่อไป
สัตว์ใช่ไหมคะ หนูรู้
ยังไม่ถึง
ยัง
ไม่เราเล่นเกมเดาใจกันไม่ใช่เดาใจเขา
รสชาติไอศครีม
เดี๋ยวเดี๋ยวรสชาติไอศครีมแปลว่าแบบว่า
เปรี้ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอารส plain ๆนะไม่ต้องไม่ต้องมาช็อกโกแลต mint chip ใส่คุกกี้อะไรเงี้ยไม่เอาด้วย
พี่นายกำลังจะพูดว่าหวานหวาน
สามสองหนึ่ง
วานิลาวานิลาอ้าว
วานิลาพี่
เคยเห็นพิกเล็ตกินวานิลาเหรอ
อ้าวก็ปกติกินวานิลากันไม่ใช่หรอ
ไม่ช็อกโกแลต
พี่นายยังซื้อช็อกโกแลตมาให้หนูเลยบ้าพี่เพิ่งปรับมาจากต่างประเทศพี่ซื้ออะไร
ช็อกโกแลต
เออ เราผิดไปแล้ว
พวกเราสนิทกันมาก
ประเทศ
โอเคนะอันนี้ง่าย
สามสองหนึ่ง
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
ถูกซะดิ พวกเราชอบญี่ปุ่น
ชอบไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วยกัน แล้วก็พี่เนยแจมรักญี่ปุ่นมากเราก็ชอบไปเที่ยวญี่ปุ่นอยากไปเที่ยวญี่ปุ่นตลอดไปค่ะ
ใช่
เป็นศิลปินสากลนะ
สากลเนาะยากแล้ว
สามสองหนึ่ง
เซรีนาโกเซรีนาโก
โอ้โหเละโอ้โห คนละทาง
จัสตินบีเบอร์
เนยตอบเอ็ดชีรัน
เซเลน่าโกเมส
แต่ละคนจะตอบเซเลน่าโกเมส
เราไปดูคอนเสิร์ตด้วยกันสามคนเลยนะ
ไม่เลยไม่ได้ไป ไม่เลยไม่ได้ไป
เอาเหรอ
จะไปกับใคร
เอ๊ะพี่ไม่ได้ไปเหรอ
ไม่ได้ไป
เออมาข้อต่อไป
กิจกรรมเวลาอยู่บ้าน
โหมี
เราว่ามี
มีอยู่แค่สองอันอะ
สามสองหนึ่ง
เล่นเกมเล่นเกม
ว่าไม่ตรง
พี่ตอบอะไรอะ
Netflix
เราตอบว่านอน
นอน เออพี่ก็กะว่าจะตอบว่านอน
แล้วพี่เนยตอบอะไร
เล่นเกม
คนละทาง อันสุดท้ายครับสัตว์เลี้ยง
โอเค
สามสองหนึ่ง
หมาหมา
โอเคอันนี้เอกฉันท์เลย
เดี๋ยวนะหนูมองแอบมองเห็นเลยอะหนูเป็นคนขี้โกง
มันไม่อยากโกง
สิมันโกงโดยสันดาน
อย่า
คำถามแรกคำพูดติดปากของพิกเลตคืออะไร
ติดพิกเล็ตเหรออ๋อ
ไม่รู้
เราว่าเรารู้นะ
พี่แต่ไม่รู้
คำนี้บ่อยใช่ไหม
แต่นั่งเหรออ่ะเดี๋ยว
พูดทุกวันเนี่ย
ไม่รู้พูดทุกวัน
พิกเล็ตต้องรู้สิวะ
พิกเล็ตพูดบ่อยมากคำนี้พิกเล็ตเรียกทั้งวัน
ใบหน่อยดิเราหนูพูดทั้งวันเหรอ กับใคร
กลายเป็นใบ
อย่าใบสิวะอย่าพูดสิ
เธอต้องมีความซื่อสัตย์ดิวะพิกเล็ต
เลย อ่ะเร็ว
โอเคมา
สามสองหนึ่ง เฮ้ยมีตรงสองคน
อ้าว อ้าวก็คำนี้บ่อยสุดปะวะ
ไม่ใช่ อันนี้มันบ่อยเพราะในกิจวัตรประจำวันไง แต่สิ่งที่พี่เลนชอบพูดคือ พี่ พี่ พี่ฮัลโหลฮัลโหลพี่ พี่
แม่ด้วย ก็ถ้าสมมติ
แม่ด้วย
สมมติว่าหนูเล่นเกมนี้กับแม่หนูก็จะตอบว่าแม่
อ๋อ
พี่ พี่
รักอะแม่
เรียกทั้งวัน
นี่พี่หน่อยใบให้หนูหนูถึงตอบถูกนะเนี่ย
ต้องต้องถูกทั้งสามคนนะ
โหพี่โหดไป
เราก็ไม่ได้คะแน
ไม่ได้เลยไม่ได้
น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่สู้พี่ก็แอบโกงกันดีสองคนหัวกันหัวกัน
คำถามต่อไปอาหารสุดโปรดของพิกเลตคืออะไรเมนูสุดโปรด
พี่เลนมีของชอบอยู่ไม่กี่อย่างหรอก
เทียบเปลี่ยนก็ได้วะ
จริงจังไปหรือเปล่า
ได้คำตอบแล้ว
ไม่รู้เว้ยหนูรักพี่นะ
พร้อมไหม
พร้อม
สามสองหนึ่ง เฮ้ย ถูกหมด แต่อันนี้เขาเจาะจงด้วยนะ
ใส่เลือดอ๋อไม่เอาหนัง นึกว่ามีคนบอกเขียนใส่เลือด
ตอนแรกจะเขียนด้วยแล้ว
ต้องมีเลือด
แต่กลัวมันยาวไป
ขอบคุณนะทุกคนขอแค่หน่อยแล้ว
คำถามต่อไปครับ หนังหรือซีรีส์เรื่องโปรดของพิกเล็ตคือ
โอ้โหยากแล้ว
เอาตอนนี้ปัจจุบันอนาคต
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอางี้กลาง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 
ไม่แน่ใจเลยว่าจะตอบอันไหนอ่ะ
ตอบแล้วใช่ไหม
ตอบแล้ว
ว่า
สามสองหนึ่งเอ้ย
โอ้ยตอนแรกเราจะตอบวันพีเรา
ตอบอะไรอ่ะ นี่มันไม่ใช่หนัง
นี่มัน
นี่มันเป็นรายการเรียลิตี้
ก็มันก็เป็นซีรีส์มันก็
All time favorite all time favorite พิกเล็ต
ตอนแรกจะเขียนวันพีชแล้วปะโถ
โอ้ย
ศิลปินคนโปรด
ศิลปินคนโปรด
นักร้องใช่ไหมคะ
นักร้องนะ
มามามาสาวสาวต้องรู้
เฮ้ยอย่าไปคิดเยอะอย่าไปคิดเยอะ
เราไม่อยากคิดมากแล้วเขียนไปแล้วช่างมันไม่ลบแล้ว
มา
สามสองหนึ่งเฮ้ยเกือบเกือบ
บีเบอร์อีกแล้ว
พี่พี่ต้องให้แต้มหนูจัสตินบีเบอร์กับเซเลน่าโกเมสหนูหมกมุ่นทั้งคู่
เออบอกไม่ถูกเลย
เยี่ยมอันนี้อยากได้เป็นแฟน
อ๋อ ลืมไปอันนี้ไม่ใช่ศิลปินที่หมกมุ่นอันนี้สามีในอนาคตพิกเล็ตอยู่
สามี
แต่หนูก็ชอบพี่แจมพี่แจมไม่ต้องผิดหวังนะเข้าใจป่ะไม่ต้อง fail เพราะพี่ตอบถูกเข้าใจไหม
โอเค
เออ
เกมอะไรที่พิกเล็ตเล่นบ่อยที่สุด เกมที่ติด
สงสารพี่เนยอ่ะบางทีพี่เนยก็ไม่รู้ว่ามันชื่อเกมอะไรอ่ะ
หนูรู้พี่เนยรู้เนี่ยเอาเอาเราขอละ
พี่เนยเขาไม่ค่อยเล่น
คำอธิบาย
แต่มันก็มีหลาย ๆ อย่างที่พิกเล็ต
พี่เนยติดเกมทุกอันเลยอ่ะ
ไม่มีอันไหนที่ดูไม่ติดเลยอ่ะ
มันมันมีอันนึงอะที่พิกเล็ตอะไรวะ
มันมีปัจจุบันที่ติด
อ๋อนึกชื่อเกมออกแล้ว
แต่เราคิดชื่อเกมอีกอันนึงไม่ออก
เฮ้ยหรือว่าอันนี้วะ
มันชื่อเกมว่าอะไรวะ
พี่เขียนบรรยายก็ได้ว่ามันเป็นลักษณะเกม scope เกมเออว่าแบบ
พร้อมครับสามสองหนึ่ง
เกมชื่ออะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเราจะเขียน
เฮ้ยตอนแรกเราจะเขียนมอนฮันน่ะ
แป๊บนึงนะขอโทษทีทุกคน
พี่เนยติดเกมทุกเกมเลย
มันยาก
เฮ้ยรู้ป่ะตอนแรกเราเขียนว่ามอนฮันเว้ย
รู้ป่ะตอนแรกเราเขียนตัว M แล้วเว้ย
เฮ้ยจริงๆพี่ก็
ไม่แล้วเราก็นึกถึงอันนี้เว้ยเพราะพิกเล็ตแม่งชอบทวงให้เราเล่นอีอีอีเกมอันนั้นอะชื่ออะไรนะที่ทำอาหารยากๆอะ
โอ้
โอเวอร์คุกเอออีนัง Overcooked อะ
เราอะตอนแรกเราเขียนมอนฮันเว้ยเราก็เฮ้ยแต่พิกเล็ตแม่งก็บ้าแพนเนซูเหมือนกันนะ
เออเมื่อวาน พี่พยายามจะเล่น Planet Zoo
สร้างสวนสัตว์
แต่พอดีว่าเงินหมดอ่ะไม่มีเกมใหม่อ่ะก็เลย
เราเติมให้ไหม
ขอบคุณ
โอเคเนยอย่างง่าย
แหมเนยง่ายเหรอ
ใช่เพราะว่าเนยเขาแบบไม่ค่อยมีอะไรเยอะในชีวิตเออ
พี่เนยเสียเงินกับการช้อปปิ้งอะไรมากที่สุด
โอ้โห
เสียเงินกับอะไรใช่ปะ
ใช่ใช่
เอ้ยเนยชอบอะไรหรือว่าสิ่งที่เนยอยากจ่ายวะ
หนูหนูได้คำตอบแล้ว
อะไรวะ
เดี๋ยวไม่ได้เขียนเลย
มันไม่ได้ว่าต้องแพงหรืออะไร มันไม่ต้องว่าต้องแพงแต่เป็นการที่แบบ
สิ่งที่เราเต็มใจจะเสีย
ตลอดอ่ะ
อันนี้ก็ละอ๋ออันนี้น่าจะน่าจะเยอะสุดในชีวิต
โอเคมาเออ
สามสองหนึ่ง
พี่ได้ตอบแล้ว
คุมะกาแฟ
กาแฟ อาหารน่าจะ
ที่รัก
คนละทาง
แต่สมัยเนยแบบวัยรุ่นน่ะเนยเขาชอบซื้อตุ๊กตาลีลาคุมะ โอ้แต่เนยก็ซื้อกาแฟเต็มไปหมดเลย
ใช่ไหมหนูพูดถูกปะ
แต่เนยก็ซื้ออาหารหมาแพงมากอ่ะ
ใช่
เออ
จริงอ่ะถือว่าสองคนนี้ตอบถูก
โอ้ยคนอื่นจะคิดว่าเราไม่รู้ใจกันไม่ได้
รู้รู้รู้แจมกับพี่เลยรู้
เมนูอะไรที่เนยไม่กิน
ไม่กิน
ตอบไม่ได้ว่ะมันมีไม่รู้จริง
ไม่ได้ไง
เฮ้ยพี่หนูก็ตอบตามดีวะ
พิกเล็ตขี้หลอกบอกรู้เลยว่าตอนเรียนหนังสือเป็นยังไงหลอกเก่งโคตร
สามสองหนึ่ง
พี่แจมพี่เหมียวก็พูดอยู่
ใช่
เราเขี่ยมะเขือเทศทิ้งตลอดอ่ะกูไม่กิน
แจมเนยก็ไม่กินหูฉลามอ่ะ
ก็แต่มันไม่ค่อยมีในชีวิตประจำวันน่ะหูฉลามจะไปกินบ่อยปะล่ะ
เออไม่กิน
เลยเขาก็ไม่เข้าอยู่แล้ว
เรานี่ก๊อป เหมือนตอบได้เลยนะ
ถอยอย่าเดี๋ยวลอก
เร็ว
พี่แจมมาทางนี้เออ
เดี๋ยวรอ
สเปคผู้ชายของเนยเป็นแบบไหน
โอ้ง่ายมากอันเนี้ย
ปะ
อุ้ยตอบเร็วมากเลย สามสองหนึ่ง
ไม่ยอมแก เฮ้ยอันนี้ใช่เลย
พี่ลินรู้สึกไงบ้างตอนนี้
แต่พี่
พี่ฤทธิ์มันไม่ตรงสเปคไง
แต่ว่าพี่ฤทธิ์หล่อนะพี่ฤทธิ์หล่อ
แต่สเปคเราอะคือคนแก่แล้วไม่หล่อ
คำว่าแก่ที่นี่หมายถึงแก่กว่าเฉยๆหรือ
สูงวัยอะ
แก่
ก็แบบแก่แก่คือหมายถึงว่า
เรียกว่าแก่
ไม่แก่คือแก่กว่าเราสิบปีขึ้นไป
ไม่ใช่แบบอุ้ยสี่ห้าปีอะไรอย่างงี้นะต้องแก่กว่ารอบนึงอะ
ต้องต้องต้องมีอายุมากกว่าเนยสิบปีขึ้นไปถึงจะพิจารณาได้
ต้องแบบคุณลุง
ต่อไปครับประเทศที่เนยอยากไปแต่ยังไม่มีโอกาสได้ไป
โห
เนยอยากไปหลายที่มากเลยอะ
เดี๋ยวนะประเทศที่อยากไปหนูไม่รู้ชื่อประเทศด้วยซ้ำอ่ะ
คิดว่านะ
มีคนใบ้เหรอมีคนใบ้
ขนาดใบ้ยังไม่รู้เลย
แต่ว่าเนยอยากไปหลายที่มาก
ไปแล้วไม่เหรอ
เนยอยากไปหลายที่ขอโทษนะทุกคน
เออเนยมันอยากไปทั่วโลกอ่ะมันไม่มีอันไหนไม่อยากไปเลย
ยังไม่ไปด้วยแป๊บนึงพี่ข้อนี้ยากมากเลยอ่ะเดี๋ยวนะ
ไม่เป็นไรหรอกข้อนี้เราไม่ว่าทุกคนหรอก
สามสองหนึ่ง
ประเทศ
โอ้โห
มันเป็นประเทศปะวะเนาะ
เราเคยไปแล้วนอร์เวย์
อ้าวเหรอ
อ้าว
เราเคยบอกว่าเราอยากไปอิตาลีแล้วทุกคนห้ามเราหมดเลย
ไม่อะ
ไม่ให้เราไปคนเดียวอิตาลี
โจรมันเยอะไง
ใช่แต่เราอยากไป
แอปพลิเคชันที่ติดมากที่สุดคือ
อะไรวะ
อันเดียวเลยพี่
อ๋อ
แอปพลิเคชันนะนะมันแปลว่าแอปทั้งหมดที่อยู่ในมือถือของพี่เออ
ขยายความไม่ได้ใบ้คำไม่ได้
แอปที่ติดเหรอ
ใช่มีอยู่อันเดียวเท่านั้นนะพี่
ถ้าเนยตอบผิดแปลว่าเนยไม่รู้ใจตัวเอง
สามสองหนึ่ง
กูจะบ้าตาย
เฮ้ย ตอนแรกเราตอบ Netflix แล้วเว้ย
ปฏิทิน
พี่แม่ง อันนี้ไม่ใช่ใครๆก็เข้า ฉันก็เข้า
เออ
calendar เหมือนกันอ๋อ
เออมันเป็นสิ่งที่ต้องตรวจอะ
เออ
เรากดอะไรเขาก็ได้
เราสองคนต้องตอบให้เหมือนเขาเลยอะ
โกรธ ไม่ได้อะ
เนยอะผิดเอง
ตอบผิด
หนูก็ใบแล้วใบอีก
ใช่
เออ Piglet อุตส่าห์พูดแล้วอะ
อะ
โหยจริงๆข้อนี้เกือบถูกแล้วขอโทษนะแจม
บอกว่าแอปพลิ
ตัวเองไม่รู้ตัว
พิกเลต
เจอเนยทีไรเนยอยู่ใน Netflix ตลอดเลยอะ
เออ
ไซส์รองเท้าของแจมคือเบอร์อะไรครับ อุ้ยเร็วมาก
อุ้ยต้องเป็นตัวเลขนะ เบอร์เริ่มอะไรอย่างเงี้ย
อ่ามาเด้มา
เบอร์เริ่ม
สามสองหนึ่ง เฮ้ยทำผิด
เฮ้ย
เน
เอาไม่ใช่สามหกเหรอ
ย
เดี๋ยวก็จิ๋วไปเราสามแปดเขาสามเจ็ด
เอาเหรอ เอาเหรอ
เออ
ขอโทษขอโทษ
ดาราชายที่แจมชอบ
โอ้โหยากอะ
โอ้มีอยู่คนเดียวอ่ะ
กว้างมาก
คนเดียวจะไทยหรือ
ใครวะ
ไม่
เราชอบคนที่
เทศก็ได้
หนูพูด
ดวงตารู้หรือเปล่า
ดาราถูกไหม
รู้แล้วตาเยิ้มๆอ่ะมันจะ
ดารานะ
ไว้
มีอยู่สองคนไง
ไม่อะมันมีอยู่คนเดียวเท่านั้นแหละ
คนเดียวในดวงใจ
ที่พี่แจมรักมาตลอดกาล
ใช่
สามสองหนึ่ง เฮ้ยถูกต้อง
ทำดีมาก sister sister ทำดีมาก คนเดียวในดวงใจตลอดกาล
ตอนแรกเราลังเลว่าแบบไอ้แดเนียลแรดคลิฟเว้ย
โอ้ไม่อะไม่อะหมกโผไป
อ๋อ
แต่ว่าแต่ว่าแต่
นานแล้วอะ
ใช่
ว่าเพราะว่าเราจำได้ว่า
ใช่ตกโผ
เพราะว่าแต่ก่อนอะแจมชอบมากแดเนียลเพราะว่าแบบนางตาเยิ้มอะไรอย่างเงี้ยตอนเด็กๆใช่ป่ะแต่เราคิดว่าเอ๊ะแต่ว่าถ้าเกิดเอาแบบณตอนนี้นะ
ไม่ไม่ เออ
moment เนี้ย แดเนียลแบบตาไม่เยิ้มแล้ว
แดเนียลไม่ได้ทำให้เราอกหักไง
เพราะเราคิดเลยป่ะแจมชอบคนนี้อยู่เพราะว่าแบบคนนี้มันทำให้แจมอกหักเพราะเขาแต่งงาน
ใช่
พี่เนยเอาขึ้น
อย่างเขายัง
อาชีพในฝันคืออาชีพอะไรครับ
หนูรู้
รู้เลย
แต่หนูไม่รู้จักคำศัพท์อะ
เราไม่รู้อาชีพในฝันของตัวเอง
หนูรู้หนูรู้พี่แจมหนูรู้พี่แจมรู้หนูเขียนไม่เป็นหรอกแต่ว่าเอาเหอะ
วะคนนี้แหละ
อธิบายมาพี่แจมรู้
ใช่แล้วแจมพูดแต่เด็กแล้วว่า
มันเป็นสิ่งที่เราชอบตั้งแต่เด็กแล้วไง
ใช่อันนี้
ถ้าตอบผิดนี่ตบเลย
เออ
สามสองหนึ่ง เฮ้ยได้ใกล้เคียงใกล้เคียง
อะไรอ่ะ
พี่อะไรอ่ะนักขุดกระดูกไดโนเสาร์หนูนักขุด
เออได้
ก็คือเนี่ยสองคนนี้คือนักโบราณคดีเปล่า
เออใช่ มันเรียกว่า มันเรียกว่านักอะไรวะ
มันเรียกว่าอาชีพนักโบราณคดีนักขุดไดโนเสาร์อะไรวะ
ถือว่าได้ครับข้อนี้
นักขุดฟอสซิลอะไร
นักขุดกระดูกไดโนเสาร์ของหนูนักขุดฟอสซิล
เขาเรียกว่านักโบราณคดีเว้ยอาชีพอะนักขุดฟอสซิลอะไร
ก็หนู
สรรพนามที่แจมเขาใช้เรียกแฟน
โอ้โห
เรียกเรียกเรียกแฟนอย่างนี้เหรอ
เรียกแฟนเหรอ
ทำไม
แจมแม่งเปลี่ยนไปเรื่อย
เออ มันเปลี่ยนไปเรื่อยทุกซีซั่น
เออ เอา
เปลี่ยนไปเรื่อย
เลยอะ
กลางๆสาวสาวกลางๆสาว
ไงว่าแบบคบกับใครอะไรอย่างงี้
เอาเอาปัจจุบันแล้วกัน
สาว เอาปัจจุบันโอ้โหยากแล้วไม่ได้ว่ะอันนี้
ปัจจุบัน
ลบเลย
เอาปัจจุบันหรือไม่ปัจจุบันดี
ไม่เอาไม่เอาปัจจุบันเอากลางเอาแบบที่หนูคิดว่าพี่ตอบ
อ่ะที่แบบ
กลางๆที่ได้ยินบ่อยสุดแล้วกันนะ
เออ
โอเค
สามสอง
หนูผิดแล้วแหละ
หนึ่ง
หนูผิดหนูผิดละยังไงหนูก็ผิด
เฮ้ยถูกถูกหมดเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยจริงเหรอ เฮ้ยถูกจริงด้วย
โอ้
เฮ้ย
เฮ้อ วู้
แจม
โหเก่ง
แจมเดาใจง่ายวะ
นี่ถูกมากี่ข้อแล้ววะ
เฮ้ยถูกเยอะสุดตั้งแต่ถ่ายมาแล้วของแจมอะ
นั่นน่ะดิว่าชีวิตเราน่าเบื่อจริงๆด้วย
ไอคอนน่าเบื่อ
คำถามสุดท้ายของเกมนี้ครับ ถ้าให้เลือกหนึ่งเมนู กินไปตลอดชีวิตจะเลือกเมนูอะไร
โอ้โห
โอ้โหแจมชอบหลายอย่างว่ะ
กลาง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 
มันอยู่สองสามอย่างที่เราจะกินได้ไปตลอด
เออน่ะ
ตายอ่ะ
ไม่ไม่ต้องคิดมาก
มาสามสองหนึ่ง
อ้าวเนยตอบแล้วว่า
ผัดกะเพรา
เนยแจมถูก
มันกะเพรายังไงพี่ไม่รู้จักพี่วะขอโทษ
กะเพรา
แจมนั่งกินแต่กะเพรา
แต่ตอนแรกเราจะเขียนส้มตำปูปลาร้าแล้วรู้ปะ
เออ
จริงๆแล้วชอบกะเพราไข่ดาวส้มตำปูปลาร้า
ไม่มีสักอย่าง
แกงส้มตอนแรกจะเขียนแล้วอ่ะ
แกงส้มไข่ต้มส้มตำ
อันนี้ต้องเลือกอันหนึ่ง
ก็กะเพรามันคือเวลาที่อยู่ข้างนอก
เปล่าตอนแรกเราอะแค่คิดว่าถ้าเราตอบว่าส้มตำเราต้องกินส้มตำโดยที่ไม่ได้ไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินแป้งไปตลอดชีวิต
ก็หิวอีก
เล่นเกินโอเคครับ เสร็จแล้วถือว่ารู้ใจกันไหม
รู้ใจไหมวะ
เรียกว่านับนิ้วได้
ก็รู้ใจกันดีค่ะ ใช่ค่ะ ใครอยากให้เล่นเกมเอ่ออื่นๆ เกมไหนที่ใครอยากจะให้เราลองมาเล่นก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ
อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะคะ ช่อง Piglet and Twin Channel นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ไปค่ะ